ค้าไทย ตอนนี้นำข้าวเหนียว หมูทอดมาหมดแล้ว แป๊บเดียวเนี่ยแสดงว่าของดีจริง มาดาวใต้ทั้งภาพนิ่งทั้งภาพไม่นิ่ง จัดเลย ยังได้ครับเอาเลยครับ เอาเลย พระครูนำโยมไปเลย ได้ทั้งปางเลยตรงสนามหญ้าเนาะโอเคเอาเลย สาธุนะหมอกันครับอย่าเพิ่งทิ้งพระอาจารย์ไปนะช่วยกันกวาดก่อน เดี๋ยวช่วยกันกวาด ช่วยกันล้างพื้น หอการค้า เดี๋ยวฝากด้วยพระอาจารย์เอากล้องพระอาจารย์ก่อน ไป โอเค
มีอะไรอีกอ่ะมี
ขอบคุณมากครับหลวงพี่ หลวงพี่ผู้ใจดี
อ่ะ
หลวงพี่ผู้ใจดีและดีใจ
ขอที่ชาร์จหน่อยอันนี้มันทำไมมันชาร์จไม่เข้าวะ
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยสบายเลย
นั่งเลยนั่งเลยโยมไม่ต้องกลัวขี้แมวไม่ต้องกลัวขี้แมวไม่มีวัดอรุณ
เอาก้นลงไปเลย
ลานหญ้าไม่มีขี้แมว มาทางนี้ด้วยโยมมาทางนี้ มาทางนี้ด้วยจ้ะทางนี้ทางนี้ มาจะได้ภาพหมู่ที่สวยงามใครไม่มาเดี๋ยวไปบ่นว่าพ่อครูโจ้ไม่มีรูปหนูเลยไม่กดหัวใจให้แล้ว เวลาเรียกถ่ายรูปไม่มา จะดีได้ยังไง ไปทางนู้นด้วยโยมไปทางนู้นเดี๋ยวค่อยถวายโยมโยมถือไว้ก่อน มาทางนี้มาตามมาตามมา ตามมานี่จะเป็นภาพที่สวยงามมาก เป็นอะไรที่อลังการมาก อย่าเอาไม้กวาดไปตีหัวเพื่อนนะ โอเคนี่สวยงามมาเองมาเองเข้ามาอีตัวเองเข้ามาเอามาประชาสัมพันธ์เลยนั่งมันตรงนี้แหละอีตัวเอ็นมาได้หมดแล้วได้หมดแล้วให้หมดแล้วมา เข้าเลยอีตัวเอ็นนั่งหน้า โอเคเข้าไปยืนข้างหลัง เข้าเลยลูกให้รู้สึกว่าตัวเองตัวเล็กอยู่ข้างหน้าไปเลย แล้วอาตมาภาพอยู่ตรงไหนทีนี้ ขอด้วยขอด้วยเอาโยมเห็นไหมเนี่ยโยมเข้าไปข้างหน้า เอายางเอายางพร้อมยาง ข้างหน้านั่งลงข้างหน้านั่งลงข้างหน้านั่งลง กล้องสามารถออกไปข้างนอกได้นะ อ้าวพอแล้ว ตอนนี้พร้อมแล้วพร้อมแล้ว เอาไม้กวาดลงหน่อยจ้าไม้กวาดลง
ถ่ายให้เอาไหม
คนที่ยืนถือไม้กวาดไม่ต้องพนมมือแต่คนที่นั่งให้พนมมือพนมมือ
จะไปนั่งไหม พอดีมันสะท้อนแสง
อ้าวถ้าใครกินยังไม่อิ่มก็รีบกินนะโยมนะ ถ้าใครกินไม่อิ่มก็รีบกินรีบทาน ทานเสร็จแล้วก็จะได้แยกแบ่งกลุ่มกัน ไปหน้ายักษ์แล้วก็ไปกองทัพเรือนะโยมนะไม่ใช่ถนนขอบคุณท่านอาจารย์เจ้าคุณพระศรีสารบัณฑิต พระศรีวัชรสารบัณฑิตจำแม่น
ท่านเจ้าคุณพระศรีวัชรสารบัณฑิตเจ้าคุณใหม่ป้ายแดง
คุณ ไม่ได้สอบ วันที่
โยมเรียบร้อยแล้วไปกินต่อ
แค่นี้ใช่ไหม
เนี่ยมีคนไปกดอาตมาภาพในคอมเมนต์อ่ะ
ช่างมีความสุขจริงๆเลย
บอกว่าพระครูโจ้ไม่ลงรูปหนูเลย
มีความสุขจริงๆเลยถ่ายรูปกินถ่ายรูปกิน
เวลาเรียกมาถ่ายรูปมัวกินอยู่ มันจะมีรูปตัวเองได้ยังไงไม่เข้าใจตรงนี้ เอาไปทานก่อนไปทานก่อน ไปทานก่อนไปทานก่อน ใครจะถ่ายภาพถ่ายได้เลย เนี่ยตอนนี้แสงนี่กำลังงามเลย แสงสวย เหมาะแก่การทำคอนเทนต์ ไอติมใกล้หมดหรือยัง ยัง โยมอิวโอ ต่อคิว ต่อคิวเลย อ้าวหลวงพี่เจ๋งอยู่ไหนโยมมาทวงรางวัลแล้วเอามาให้โยมอิวโอเลย ประชาสัมพันธ์บอกหลวงพี่เก๋งด่วนหลังรถไอติมโยมอิวโออยู่หลังรถไอติม นัดอะไรโยมไว้มาให้เขาด้วย
เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย <laughs> อ่ะแล้วแฟนอ่ะ อ๋ออยู่นะ
โยมทานให้อร่อยเหมือนได้กินกุ้ยช่าย สาธุ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ ดับเพลิงพหลโยธิน ดับเพลิงชลบุรีอสบรลาดยาว ดับเพลิงลาดยาวตั้งสายเครื่องได้เลย เดี๋ยวเราจะได้ดำเนินรายการในการทำความสะอาด นอนวัดอรุณไหม มีที่ให้นอน โรงเรียนเผือกโรงเรียนพระปริยัติธรรม เอามาอาจารย์ปกครองมาอาจารย์ปกครองเร็วอาจารย์ปกครองนี่ชื่อเป็นไวรัลใน TikTok พิมพ์ปุ๊บขึ้นมาเป็นร้อยเลย
ใช่เหรอ
ใช่
จริงอ่ะ
จริง
เอ๊ะไม่รู้จักเลยดิ
เพราะว่าอาจารย์เป็นคนเปิดคลิปเลย ของ โครงการเรารักพระบาง ได้เสียงได้ขออนุโมทนาขอบพระคุณท่านพระครูสมุเอ เครื่องเสียงเพราะๆนี่ถ้าไม่มีเครื่องเสียง
ถ้าอยากถ่ายรูป
มาติดให้นี่
ถ้าอยากถ่ายรูปมาลงมา ไป เอาไปข้างล่างนี่มา
โยมก็จะกินอยู่ไม่ได้โยมมาถ่ายรูป โอ้โห
จะได้จบไป
มาอาจารย์โยมมาเลยโอ้โหอาจารย์ประคอง อาจารย์ประคองเรียกโยมขนาดนั้นนี่โยมต้องเข้ามาแล้วแหละ ถ้าอยากถ่ายรูปตามเข้า รถกระบะที่จอดอยู่ตรงนี้นะเนี่ยรถใครเอ่ยขยับให้หน่อยพอดีรถที่จะมา ทำเครื่องสูบน้ำให้เราเนี่ยกำลังมาครับรถดับเพลิง มาโยมาได้หมดอ่ะ
นี่นะคะ อาจารย์โจ หนูขอถ่ายบ้างได้ไหมอ่ะ
แค่เห็นกันก็ชื่นใจแล้วโยมเรามา
สาธุ
อรุณ มาโยมมานั่งนี่
ไม่ยายเอามาเลย
เป็นการรอโยมว่าที่จะทานนี่
โยมคนบ้านไหน คนลอยเอ็ดบอก โอ้สาธุเอามายืนน้ำกันนี่แหละยืนรถ ไปยัง ที่นี่ไม่มีคนกรุงเทพเลยนะยืนอยู่เนี่ยพระสองรูปเนี่ย ไปล้างห้องน้ำตาม หมูเด้งสองคนนี้ไป เดินออกทางโน้น เดินออกทางโน้นเลย ไปทางโน้นไปทางโน้น ยกไปล้างห้องน้ำเอาไปด้วยเยียบเอาไปด้วยเอาไปด้วย มันมีชุดล้างห้องน้ำอีกนะโยมถวายไว้อ่ะ ไปล้างเพลิงเขาคุยกันก่อน ส่วนอาม่านั่งอยู่นี่ให้กำลังใจเด็กๆพอไม่ต้องไป ให้กำลังใจญาติโยมเขา
เดินตรงไป
ลานยักษ์ไปทางโน้น เนี่ยไปนี่กินแล้วไม่เก็บ
เอาขนมเส้นมาแจก
เก็บให้หน่อย
สาธุ
ตรงไปเลยค่ะ
ใครกินอาหารไว้เก็บด้วย ช่วยเก็บไปทิ้งด้วยจ้า
ไปร้านยักษ์ก่อน
อันไหนอาหาร ได้ ก็ยังอร่อยเลยชุดนี้ กำลังรวมมาไปลานยักษ์ ถนนแห่ง รุ่งอรุณ เดี๋ยวชุดลานยักษ์ที่ไหนไปอ่ะ ตอนนี้ไปลงที่ลานยักษ์ก่อน อยากขอผมจะทำเป็นคลิปเปิด ในช่อง TikTok พระครูโจ้ โยมอร่อยไหม อิ่มยัง แล้วอีกดิมีอีกนู่นมีไอติมโคน แล้วไม่พอร้านกาแฟนี่เลย ร้านกาแฟมา ไม่ต้องงงไม่มีอะไรน่างง นู่นยักษ์สองต้นอยู่ตรงนู้นไงนั่นไง โอ้สาธุ ยักษ์ตนสีเขียวกับยักษ์ตนสีขาวอายุวันโนสุขังพลัง เดี๋ยวไปโรยให้ ไปรวมที่ลานยักษ์ขออนุญาตเก็บภาพหน่อย จะไปลงช่อง TikTok พระครูโจ้ ส่วนใครมีช่อง TikTok ก็ทำคอนเทนต์ไปลงได้ เหมือนกับโยมหรือโอ ลงเป็นประจำเลย
รอก่อนจะดูรอแป๊บนึง ทางกองทัพเรือรอน้ำสูบน้ำให้พระคุณโจ้
ครับไม่เป็นไรครับรอแป๊บนึงเจ้าหน้าที่ จับเรือกำลังคุยงานอยู่ครับผม
โอเค
ขอเวลา1 ชั่วโมง ไม่นานครับแป๊บเดียว
ออกกำลังกายด้วย การ บาตร แล้วก็ทำความสะอาด แล้วก็ ดูที่จิตใจของเราด้วย ก็พยายามทำให้จิตใจของเราสะอาดไปด้วย บุญแรงจากว่าคนเราทุกคนนี้เกิดมา จิตบริสุทธิ์ประภัสสร หรือว่า พออยู่ไปอายุมากไป ก็ สิ่ง นี้
สิ่งโน้นสิ่งนี้มากระทบบ้างทำให้ ไม่สะอาดหมดจด
ย้อนแสงมาเนี่ย
ไม่ประภัสสร
มันย้อนแสงไหม
และก็ต้อง
ว่า
ชำระจิตใจ ก็เหมือนในครั้งนี้เราก็มาช่วย
ย้อน ได้อยู่นะโยมมาถ่ายรูปหน่อย
ประหนึ่งว่าเราได้มา
ยืนโยมยืน
ทำความสะอาด
ยืนนี่ผมไปจุดศูนย์กลางให้
จิตใจของเราด้วย ให้สะอาดหมดจด
โยมนั่งเลย
การสร้างบุญนั้นก็มีหลายอย่าง ด้านทาง วาจาก็สวดมนต์ภาวนา หรือว่ากล่าวธรรมะ ส่วนทางด้านจิตใจก็บำเพ็ญจิตตภาวนา ด้านการบริจาคทานวันนี้ญาติโยมก็มาร่วมทำเป็นเจ้าภาพ ในการที่ ได้นำ แล้วก็น้อมนำมา มอบให้กับโยมผู้มีน้ำใจธรรมะ ผู้มีน้ำใจงาม ได้มาแสดง กายสามัคคี ได้มาร่วมกันในการทำความสะอาดวัดวารามต่างๆวัดอรุณราชวรารามหรือว่าวัดแจ้ง ก็ทุกวันที่ 15 แต่ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมากตามเหตุและปัจจัย อันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุ ตอนนี้ทาง เจ้าหน้าที่ก็น้อมนำไปในส่วนต่างๆตามที่ พระครูศรีโรจน์หรือว่าพระครูสมุปกครองได้ประชาสัมพันธ์ไว้ ก็เข้าใจว่าไปอยู่ตามจุดต่างๆ แล้วก็เมื่อ